สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ไร้สาระ
ไร้
วันนี้เราเป็นไร้สาระ special ใช่ไหมคะครูจิ๊บ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
บ้านหนังสือชุมชนตำบลบ้านร่อมค่ะ
นี่วันนี้เราอยู่ที่นี่เลยนะคะบ้านหนังสือชุมชนตำบลบ้านร่อมนะคะ
นี่
ก็วันนี้นะคะเรามาจัดกิจกรรมใช่ไหมคะจิ๊บ
ใช่ค่ะ
เรามาจัดกิจกรรมให้กับพี่ๆที่มารับยาด้วยวันนี้พี่ๆเขาก็มีพี่ๆมารับยานะคะ ก็วันนี้เรามาสอนทำอะไรกันคะเนี่ย
พับใบเตยค่ะ
วันนี้เรามาสอนเป็นพับใบเตยเป็นดอกกุหลาบใช่ไหมคะ
ดอกกุหลาบ
แล้วก็ถ้ามีเวลาเราก็จะสอนพี่ๆเขาเข้าช่อด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้นะคะกิจกรรมของเราอ่ะดำเนินไปสักพักหนึ่งละเดี๋ยวอูกับจิ๊บนะคะ จะพาไปดูนะคะ ทุกคนไปเลยเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอูจะพาไปนะคะกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ คุณจิ๊บนำไปเลยค่ะนี่นะคะ เราอยู่ที่นี่นะคะ มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะ พี่โยคะวันนี้เรามาสอนพี่ๆเขาพับ
พับใบเตยค่ะ
ค่ะ
พับใบเตยเป็นดอกกุหลาบ
โอ้เข้าช่อสวยเลยนะคะพี่โย
สามารถไปไหว้พระได้หรือเอาไปประดับกระทงก็ได้นะคะ
อ่าฮะ โอนใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้วใช่ไหมคะพี่โย
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าทำยังไงกันบ้าง วันนี้พี่ๆมารับยากันใช่ไหมคะ เห็นก็บอกว่าพี่ๆมารับยาใช่ไหมคะ มารับยาด้วยแล้วก็มาใช้
แล้วก็อย่าง
มารับบริการด้วยนะคะตรงนี้นะคะเราก็จะมี
แต่ละต่อ เรื่อย
หนังสือให้บริการใช่ไหมคะครูจิ๊บมีหนังสือพิมพ์ทางด้านนั้นใช่ไหมคะอุ้ยมือดิฉันบังนะคะนะคะ
ค่ะมี ด้านนั้นมีหนัง ค่ะ
ก็จะมีหนังสือพิมพ์ให้บริการ
ค่ะ แล้วก็มีหนัง
มีหนังสือนวนิยายด้วยนะพี่โยเนาะจิ๊บเนาะ
ใช่ค่ะ มีหนังสือนวนิยายด้วย
ค่ะ แล้วก็จะมีตรงนั้นนะคะ ที่นี้นะคะบรรยากาศดีแล้วก็สะอาดร่มรื่นมากๆเลยนะคะครูจิ๊บที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านร่อมนะคะ ที่นี่ก็เป็นกศน สกรระดับตำบลบ้านร่อม แล้วก็เป็นบ้านหนังสือชุมชน เรามีหลายสาขาแต่วันนี้เราพามาเยี่ยมที่สาขานี้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพี่ๆเขาทำอะไรยังไงกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอูจะต้องอัดคลิปด้วยอะไรด้วย เราตั้งกล้องไว้อย่างนี้เลยนะคะ หมุนดีหมุนดีหมุนดีอ่ะ เดี๋ยวอูพาไปดูนะคะทุกคน อูจะต้องอัดคลิปด้วย
ได้แต่ไม่ฉวย
คือฝีมือของเราค่ะเดี๋ยวเราก็จะเข้าช่อแบบนี้
อีกเดี๋ยวให้
นะคะ แล้วก็เตรียมวัสดุอุปกรณ์มานะคะทุกคน
จะได้อยู่
เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่าไหมคะ แสงมันดีกว่าแล้วจะอัดคลิปด้วย
นี่มาบอกหนูก่อน ให้หนูหัดยังไง
ไอจิ๊บ ไอจิ๊บหัวเราะหัวเราะทำไมจิ๊บอุ้ยแต่ละกล้องฉันเบี้ยวไอจิ๊บหัวเราะกล้องพี่เบี้ยวเลย งั้นเอาไกลๆหน่อยนะคะเดี๋ยวอูขออนุญาตอัดคลิปแป๊บนึงนะคะอูมีอัดคลิปด้วยถ่ายรูปด้วยนะคะทุกคน
เราก็ม้วน
อ่ะ
ม้วนไปรอบๆ
เนี่ย ประมาณนี้ สวยนะสวยนะ
ออกช่องไหนเลยเนี่ย
ขอซ่อมห้องสมุดนั่นน่ะยังล้างอยู่เลยนะไม่ใช่ไม่ไหล ทำหลายอย่าง
ยายก็ได้
สวย ใครไม่ว่าเราเราก็ชม
ดูตัวเองนะ เนี่ยเราสวยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาอีกดอกนึง จะได้เป็นช่อ
กันเนี่ย
คล้ายๆจะสวย
สวยค่ะสวยสวย
ของผู้หญิงคนนี้ก็สวยนะผู้หญิงคนนี้
ยังไง เนี่ย
เขาสอนทำดอกทิวลิปเอ้ยเขาสอนทำกุหลาบได้ทิวลิปนะ ที่มานี่คือ
ไม่ได้อ่ะ
advance หลักสูตร advance ก็คือหลักสูตร advance นะคะ หลักสูตร advance
เอาอีกนะติดใจ ไม่เอา ไม่เอา
เอ้ยเดี๋ยวหนูสอนแบบเป็นช่อนะสวยนะ
เดี๋ยวครูสอนเข้าช่อให้ ไม่รู้ฝีมือใครครูเข้าแล้วนะ เนาะรวมกัน
รวมไปเลยนั่นแหละ
ครูก็แจกให้ ยังยาทำใหญ่แล้ว
แม่ก็ดีไปไหนจะถ่าย
อ้าวเหรอ
ไม่
ยากไป
ใกล้ตัวเอง
ถ้าใครบ้านมีใบเตยก็เอามาได้เลย
เออ
ของหนูก็ไม่ได้สวย
โยหันมา หนึ่งสองสาม
ไปโอ้ยิ่งมา
อ่ะ
ยายามาหนุนน่ะทำ
พี่พัด
นี่ก็หนูสวยนะ
แม่รู้เลย
สวยอ่ะ
ฉันเบื่อครูมาสุดมาก
แต่
ใช่
ไว้ไม่น่าจะสวย
กล้องนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
ยกโทษให้ด้วยนะ ยกโทษให้ด้วยมันไม่สวย
ไม่ให้อภัยเลยสวยเกิน
สวยเกิน
เนี่ยมันจะไปได้
บาง
มีไหม
เออถ้าพับข้างล่างสวย
เวลาครูจะเข้า
พับข้างล่างมันจะเป็นแบบบาง
อย่าเพิ่งเลิก
ยังไม่ได้ช่อเลย
มาเข้า
ให้ได้ช่อก่อนสิคะทุกคน
จะดูดีกว่าที่เราเข้าช่อเฉยๆเอาดอกเนี้ยขึ้น
หนูยุ่งค่ะ
จะทำให้สอนเข้าช่อ
โอเค
สวยจริงๆเนี่ยไม่เรียน
พี่พรคะไลฟ์สดนะคะ
ก็นั่นแหละก็ไป
เสร็จแล้วเอาอันเนี้ยขึ้นข้างบนดอกนึงให้มันสูงเนาะ ดอกที่หนึ่ง
เข้าช่อพอจะเข้าได้อยู่
เข้าช่อไม่ยากเนาะ
เข้าช่อไม่ยาก
ก็ไม่ยาก
ตรงทำ
แต่ตอนพับดอกอ่ะเนี่ยดอกนี้สวย
สวยที่สุด
ตัวนี้
ใส่ตรงกลาง
เราดื้อครูแล้วไง
เสร็จแล้วมันเหงื่อจะโรย
เดี๋ยวพี่มาค่ะช่อเลยนะคะ
น้อยน้อยมาก
อะไร ไม่มีใครอยู่บ้าน
หนีไปไหนบ้าง
ไม่พับดอกกุหลาบไปฝากคนที่บ้านเหรอคะ
เขาทำง่าย
เบื่อครูคนนี้จังเลยฉันจะทำทุกอย่าง ลูกก็ถ่ายคลิปไลฟ์ไลฟ์
บวชหน้าบวชหน้า
มีค่ะ มีก็จับมาดิ
นี่สวย สวย เสร็จแล้วเสร็จแล้วสวยแล้ว
สวยสวยสวยที่สุดเลย
ทำเร็วมากเลย
เขาชอบว่าสวยมากค่ะ
อันนี้ไม่ยอมแล้ว
มืออาชีพ
บอกให้เลิกไม่เลิกเลยเนี่ย ไม่ยอมหยุดแล้ว
ชนะตัวเอง
เอ้ยเห็นไหมเขามีความมุ่งมั่น
การฝีมือมันไม่ได้เรื่องที่เรื่อยมันก็เลยต้อง
ไม่เรื่อยละค่ะ
เดี๋ยววันเนี้ยสวยเลย
ถ้าเรา
รักมันเราต้องได้
ยางมีทางด้านนี้ค่ะ ทำเสร็จได้ยังไงหนูจะได้พาแบบว่า ไลฟ์มาดู
เนี่ย เขาทำเสร็จแล้วครูให้เลยนะ
เดี๋ยวเราจะต้องถ่ายภาพอันนี้ด้วยนะคะ
ครูให้กลับบ้านนะ
เอาไปบ้าง
ไปค่ะอุพาไปดูใกล้ๆนะคะ
ไม่ใช่ให้ถือให้กลับบ้านเลย <laughs> ถือมือ
แบบบ้านใช่ไหม
คนละครึ่งนะครู โอ้โห
อุ้ย หาตั้งกล้องมาติดขานะคะ
เราก็แค่นี้ ไม่เป็นดอก
มันก็ได้นะ ก็ได้ของหนูอะ
มีใบเตยที่บ้านหรือใบไม้ยาวๆก็ไป
ของหนูไม่ได้เป็นแบบนี้ด้วยของหนูเป็นแบเบอย่างนั้น
ม้วนๆนะ
หอมหอมใบเตย
มันก็ทำ
นั่ง
โอ้
ไอ้ทิ่มตูด
อย่าเตะค่ะตั้งกล้องพี่นะ
ครับ
โอ้โหเข่าอ่ะจิ๊บไปตัดเข่าทิ้ง
โอ้นี่ก็สั่น
พยายามจะให้เห็นพี่ๆเขา
ให้ที่หลังทำไงดีให้หนูออกไปก่อนเลย
หื โอ้ย no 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 โหนี่มันเลียวมันเลียวจริงๆขอบคุณสำหรับไลค์นะคะขอบคุณสำหรับไลค์นะคะ
ไอ้มะกรูดเนี่ยก็ทำ เป็นกระเช้าใบเตยได้
เราทำเป็นพวงมาลัยก็ได้ใช่ไหมคะพี่มาจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ ก็คือถ้าเรานั่นเราก็ตัดใบเตยไปน้อยๆ
พี่มาหันหลังให้กล้องหนูอ่ะ โอเคใช่ดีมากค่ะ
เอออย่างนี้ก็สวยนะ
แต่เราต้องมีเข็ม ตะปูอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวมาค่ะเพราะเดี๋ยวไม่เห็นโยอยู่ตรงนี้ค่ะ
เออ
สวย
แล้วลองตอบแบบนี้
นี่เขาปิดขึ้น
เอายังไง
มีสองตัวที่บ้านมีเยอะๆ
อย่างนี้ใช่ไหม
หรือว่าขี้เกียจทำก็เอาไปเตยซอยๆมาขูดใส่
อย่างนี้ อย่างนี้
มันก็จะมีกลิ่นในห้องน้ำ
พับเข้ามานี้
อันนี้กุหลาบเพี้ยลง
แล้วก็พับอีกทีหนึ่ง
ใช่สองรอบ กุหลาบเพี้ยลง
อันนี้อะไรคะจังใช่ไหมคะพี่มา
ตอน ให้ใส่ใบจาง
อันนี้ใบจัง
เอาพับ
นะคะแล้วก็ใช้ใบจัง
แล้วก็มีไอ้ลายเนี้ย
เตยลาย ใช่ไหมคะ ใบจังนี่เราก็เอามาแบบว่าเข้าช่อ
อันนี้คือใบเตยลายแต่มันไม่หอมนะ
เห็นไหมคะอัน
ทำกระทง
เนี้ยค่ะ อันเนี้ยเราใช้เตยลายแต่ว่าเตยลายไม่มีกลิ่นนะคะ
ใช่
ก็จะเก๋ไปอีกแบบ
ใบเตยลายอนามัย นี่ครูไปรักโรงเรียน
ไม่ใช่ตรงหน้าห้องสมุดก็มี
ครูสารภาพว่าครูไปรักโรงเรียน
ค่ะ เป็นสับปะรด คือเราเอาของที่เรามีอะค่ะมาร่วมนะคะอันนี้เป็นสับปะรดเราก็แบบดึงออกมาเป็น ช่อๆอย่างเงี้ยก็เอามาประดับได้
ดูไลฟ์สดอยู่นะคนครูใส่
ใช่ค่ะ
ความหอม
เห็นไหมคะเสร็จแล้วเห็นไหมคะหมอรักสวัสดีค่ะ
ไม่ให้หอม
ไม่
ดูแล
มากเลยเนาะ
ที่เอาไปเก็บไว้ข้างในกลัวหาย
อะไรเงี้ยคุณป้าก็เปิดดูโอ้อันนี้ภาพสวยแหละเห็นไหมบอกแล้วว่าภาพสวยภาพสวยแล้วหนูก็
ทำไมทำให้หมอชอบ
ถ่ายออกมาแล้วมันสวยใช่
นะ
ค่ะเก็บไว้ข้างในเลย
ต้องรื้อฟื้นความจำ
ความจำในหนัง
ความจำไม่เคยทำมา
เดี๋ยวไปอยู่กัน
พระเจ้าค่ะหมอ
ไหนใครเข้าช่อเสร็จแล้วไหนโชว์ในไลฟ์ให้อุสิ
ทุกคน
ทำไมทุกคนจะต้องหัวเราะหนูไม่เข้าใจ
ว่า ได้รับความร่วมมือจากคุณหมอ
เดี๋ยวหนูขอเอาป้าย อันนี้คือแบบว่า real time จริงๆเลยนะน้องโยเนาะ
คุณหมอ
ใช่
ระวังโชว์ป้ายหนูนะคะทุกคน
แล้วก็มีพี่ทอนเป็นคนช่วยดูแล ให้การสนับสนุนสถานที่แล้วก็
อ่ะพี่มาเดินมาเลยค่ะ
เวลามีคน
กูทำทั้งต้นเลย
หอมค่ะพี่หมอ
ขนมที่ป้ามาฝากคนละถุง
Thank you คุณหมอได้ไหมคะ
ได้แต่เดี๋ยวให้ตรงนี้เสร็จก่อนก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวคุณหมอจะได้เราจะได้ใส่สถานที่ให้คุณหมอด้วย
เดี๋ยวแหละ
ทำคนละทางก็สวยนะ
คนละทางสองทาง
พับหมุนมันจะยากกว่าพับลงอย่างเงี้ยพับลงอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ได้นะ
ใช่
ปั้มดอกลงอ่ะ
ความดอกลงแล้วก็
มันจะง่ายกว่าที่เราจะตั้งใช่ป่ะ
บาย
เหมือนนิ้วโป้งมันจะกดอยู่ตลอดเวลา
ได้ ก็ได้แล้วนะ
ได้
นานแล้วไงทำแต่ก่อนมันปึ๊บปับปึ๊บปับเดี๋ยวนี้ไม่ปึ๊บปับเลย
ทำเป็นลืมไม่ได้
เนี่ยผู้หญิงคนนี้ หันหลังให้กล้องเราอีกแล้ว <laughs> จี๊บเธอเข้าไปสิ
ถ้านักเรียนเขามาทางนี้เราก็ต้อง
เห็นเท่านั้นแหละเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูป
หนาโยอะ ปื๊ดๆอะ
ทุกคนนั่งทำเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะแบบว่าถ่ายรูปเราเอาแบบว่ารูปของเราที่เป็นธรรมชาติเลยนะคะ
หนูไม่ถนัดความเลยน้ำหนัก
พี่ทอจะให้หนูถ่ายรูปตอนที่พี่ยืนพี่เดินใช่ไหม
เฮ้ยเปล่าจะมาเอายาง
พี่ต้องการแบบนี้ใช่ไหม
จะได้เป็นธรรมชาติ
เป็น
ถือไปจะได้เป็นธรรมชาติ พี่พรธรรมชาติ
ธรรมชาติของพี่ทรคือยังไงคะเดินกระฉับกระเฉงธรรมชาติของพี่ทร อย่ามายุ่งกับฉันพี่ทรบอกอุกอย่ามายุ่งกับฉันจะโดนไม่ใช่น้อยใช่ไหม จะโดนไม่ใช่น้อยนะอุเดี๋ยวตอนบ่ายนะคะใครสนใจก็ข้ามฝั่งไปช่วยพวกหนูได้นะคะ
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนชุมชนบ้านล่อมนะคะวันนี้เราจะอยู่ที่บ้านล่อมเช้าบ่ายเลยนะคะ
หลานชายเขาบอกว่าให้ยายเตรียมแต่ไม่ได้มา
อ้าว ทำไมทำกับหนูอย่างนี้
ให้ยายเตรียมให้
เตรียมอะไร
ให้ยายเตรียม
วัสดุ อ้าวหมวกลูกเสือยังลืมเลยต้องเอามาให้
อ๋อที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนะ
แล้วเขาก็โทรให้ไปเอากล้วย
แล้วอยู่ไม่ได้ตัดเสื้อผ้า
อ่า
ไม่ตัด
มันไม่ตัดหรอ
หนังยาย
ก็จะท
ย้ายมาส่งหมวกหน่อยเห้รอ
ตัดก็ได
มีอุปกรณ์อยู่นั่นใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้หรอกตัวเองอะลืม
อุปกรณ์อยู่ห้อง
ต้องไปแต่งเธอทหาร
ตอนนี้กำลังเย็บผ้า
อยู่ปออะไรนะคะพี่
มันมีคนอะไร
ปสาม
ตัดแบบหนูอ่ะ
เออมีคนนั้นมามันจะหวานแถวนั้น
พี่พรหนูจะบอกว่าวันนั้นน่ะหนูให้
บ้านอยู่แถวบ้านค่าย
โยพาไปหาที่เย็บผ้าถุงหนูอยากจะร้องไห้
อ๋อ
ไม่มีใครเย็บให้หนูได้เลยพี่ก็ไม่อยู่
เขาไม่เย็บเหรอ เดี๋ยวคนนั้นไม่เย็บเหรอ
ไม่เย็บค่ะพี่มา
แล้วทำไมไม่เย็บ
เขาแก้อยู่
เขาก็บอกว่าเขาอัดผ้ากาวไม่ได้นี่นู่นนั่นอะไรเงี้ยหนูก็บอก
เขาได้แต่ปาก
เออหนูก็เลยบอกว่าเสียเซลล์โชว์
เขาเป็น ระดับ
ตอนนี้เย็บไอ้นี่ไม่ว่า
ให้พร
เออ
เย็บม่าน30 ผืน
ให้ใครอ่ะ
ให้ใครคะ
บางคนสมัครเล่น
ตรงนี้บ้านยังอยากไม่ใส่งาน
ใช่ค่ะพี่มาเขาบอกว่าเขา
ก็ใช่เนี่ย
เอาตามที่เราถนัด
เดี๋ยวถ้ามีตังค์เดี๋ยวจะซื้อผ้าให้เป็น อยากให้
อุ้ยใบเตยหมดแล้ว
ไอ้ว่าจะตัดเสื้อ
ตรง
เดี๋ยวกำลังยิ้มกัน
ตรงไหม ตรงไหม
จะตัดทรง
กำลังเดินแล้ว
ที่บ้าน
เออ
เสื้อผ้าพื้นๆอ่ะ
ไม่หรอกเธออยู่บ้านเธอเอาวิธีมาเธอส่งผ้าไปให้แค่นั้นแหละไม่ต้องมา
ก็เดี๋ยวเขาก็มา
เออถ้ามาก็บอกด้วยเออ เพราะว่ามันมีน้องอยาก
เชียร์เชียร์
เพราะงั้นต้องไปนี่
เสียอัพเสียอัพ
ช้ำก็ช่างมันเถอะ
ยิ่งช้ำยิ่งหอมค่ะไปเลย
พี่ไม่ต้องขยับพี่อยู่เฉยๆหนูหมุนกล้องหนูเอง
ต้องหมุน
พี่ยิ้มเด้ถ้าพี่ไม่ยิ้มตาพี่จะไม่ยิ้ม
ห้ามหายใจ
หนูบังคับนางแบบ
หายใจไม่ได้นะ
หนังสือมันเป็นไง
หนังสืออะไร
หนังสือที่อัดไลฟ์กันไป
ก็ดี
เด็กยังสอนง่ายไหม
เฮ้ยดีคนดูเยอะมากเลยนะพี่พรอ่านโยดีนะโยเนาะ เออ
เริ่มเริ่มแล้ว
เหมือนใกล้จะมา
เดี๋ยวหัดเดี๋ยวก็ไปดี
เดี๋ยวมันได้จังหวะเราก็ไปได้
อยู่อย่างไรอยู่
มันไม่ได้ดิมัน
แรกเราก็ไม่เข้าใจเราก็จะบีบ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราเข้าช่อแล้ว เดี๋ยวเราโชว์คนที่ชมไลฟ์ของเราก็ได้นะคะ ว่าเอ้ยฉันเข้าช่อแล้วนะ เสร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เยอะไปหมดเลย เนี่ยโยเยอะหมดเลย
เยอะนี่ไงจังมีค่ะพี่พร
เนี่ยเดี๋ยวเรา
เคยได้จังยัง
นั่นน่ะ
ไปเจอ
ข้างๆตัวเองก็มีน่ะ ข้างพร
นั่นน่ะจังมีอันเดียวเนี่ย
เราเอาได้เข้าไปทำไม
อุ้ย อุ้ย I'm sorry
พับลงข้างล่าง
เฮ้ยเข้าช่อดี
ไปกัน
เรียงดอกใหญ่ข้างล่าง
อย่างอื่นก็สู้
ตัดก้านออกมั่งก็ได้พอ
การฝีมือนี่หัวไปไม่ได้เลย
ก้านใบเตยมันยาว
งานฝีมือไปไม่ได้ต้องเลาะ
เดี๋ยว
อุ้ยเนี่ยค่ะยิ่งรื้อยิ่งหอมค่ะใบเตยยิ่งช้ำยิ่งโดนขยำยิ่งหอมเชื่อหนู
ขยำด้วยหมดก่อน
เออ หนูให้กำลังใจไง
ทำขนมเลย
เออให้กำลังใจไง อันนี้ได้กี่ข้อแล้วคะอันนี้คือแบบหอม ชื่นใจ
ไม่หอม ไม่หอม
ชื่นใจ อันนี้เราใช้เตยลาย แต่ว่าเตยลายมันไม่มีกลิ่น
แต่ยัง
มันได้สวยอย่างเดียว
มันไม่หอมแต่ยังจะหอม
อ่ะอันนี้หอมค่ะแต่ว่าอันนี้เขาได้แค่สวยอย่างเดียว
นี่มันจะยาวลายไม่หอม เอาลาย
ค่ะจริงๆอะค่ะเราใช้แบบว่าพอเราพับอย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าเกิดเราตัดชึบอย่างเงี้ยตัดชึบอย่างนี้ค่ะเราสามารถแบบร้อยพวงมาลัยแบบกลมๆแล้วก็เอามะกรูดอะใส่ลงไปได้มันก็จะได้กลิ่นของใบเตยกับมะกรูด อ้าวจิ๊บทำเป็นด้วยอ่ะ
แต่หนูทำไม่เหมือนที่บ้านหนูพับลง
อ๋อกุลสตรีอุ้ยอันนี้หนูหยิบของใครมาคะ
ได้ แต่
อันนี้ใช่ไหมคะ
มันไม่ค่อยสวยเท่าที่
และอันนี่ก็คืออันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ
เอามาแลกอันนี้อันหนึ่ง
อันไหนคะอันไหนคะอันนี้เหรอคะ
อันนั้นดอกขาวอ่ะ
อันนี้เหรอคะอันนี้เหรอคะอันนี้นะคะ
ดอกขาว
ถือของตัวเองไว้นะคะทุกคน
มีว่าดอกขาวอ่ะ
เออ
ใบมันแข็งกว่า
ใช่ใช่เตยลายจะแข็งกว่าเตยธรรมดา
ไม่มี
เงินอย่างนางพักอ่ะ ต้องเอากีบ
อ๋อเอาเนี้ยเหรอคะ
แรกเอาดอกขาว
อ๋อได้ค่ะ
ใส่ให้เขาหน่อย
ใส่
ใส่ให้หน่อยอ่ะแซงไปตรงนี้
เดี๋ยวอันนี้ออกมา เอาดอกสวย
พี่พรนะคะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วหรือยังคะ
ยังเลย
เจ็บกว่าแถวเนี้ย
สำเร็จแล้วเนาะ
เออ
ประสบความสำเร็จยังคะ
เจ็บกว่าแถวเนี้ย เจ็บกว่าแถวนี้
เอาดอกเอาอีดอกนี้นะคะอีดอกลาย
รับเยอะเลยหมดละ ไม่รู้แล้วเราจะไปใส่มาอะไรให้หอม
ของเขากำใหญ่มากดูเลย
ใส่
ของเขาก็ต้องไม่เหมือนใครอ่ะ
นั่นก็เปิดแล้วไปใส่หน้ารถ
พ่อ ที่มา
ไม่ใช่คนแขนไม่ดีมัด
ใส่
มือซ้ายไง ขอโทษนะดอกเธอช่อเธอแต่มันสวยนะทุกคนแต่ดูนางมัดยางเลย โห
มันเป็น
ครั้งแรกครั้งแรกแล้ว
ศิลปะ
4 5 6 ดอกพอ6 ดอกพอ
1 2 3 4 5 6เอาพี่พรไม่เอาไอ้ดอกลายๆใส่ลงไปให้มันเป็นกิมมิคตรงกลางตรงนี้เหรอคะเนี่ย
ไม่มี
อ้าว
ไม่มี
นั่นไง
เอาไหม
เนี่ยพอใบมันก็อยู่ตรงนี้ปะล่ะ
มีจริง
เนี่ย
แง้มาใหม่ แง้ใหม่
ย้อน
เอาไว้ตรงกลางก็ไว้ข้างล่าง ก็พันไปใหม่
หนูออกมาไปหมดแล้ว
เป็นดอก ชัก
อ๋อเหรอต้องดอกด้วย
นั่นนะคะหอมดีค่ะเชื่ออูหอมดี
เจาะไปบ้างแล้ว
ช้ำจริงๆช้ำจริง
ใช่จริง
ซ้ำจริงๆ
เป็นเพลงได้เลยนะ
กินอะไรบ้าง บ้านกัญญาป่ะ
ฮะ
กินส้มตำกันนะร้านกัญญา
กินได้ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ตรงนี้นะคะที่เราจัดกิจกรรมเนี่ยก็เป็น บ้านหนังสือชุมชนใช่ไหมคะโย
ชุมชน ใช่ค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปนะคะแล้วก็จะมีหนังสือพิมพ์
มีหนังสือพิมพ์มี
มีหนังสือนวนิยายแล้วก็มีหนังสือทั่วไป
ใช่ ทั่วไปค่ะ
ด้วยให้บริการถูกไหมคะจี๊บ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้นะคะเราก็มีน้ำดื่มให้บริการด้วยนะ
ใช่ค่ะมี
มีน้ำดื่มให้บริการห้องน้ำก็อยู่ด้านหลังนะแล้วก็ที่อ่านหนังสือเนี่ยก็สะดวกสบายนะคะมีที่ให้นั่งอ่านเนี่ยมีสวนหย่อมมีอะไร
ค่ะ ด้านหลัง ใช่ ใช่
ทางด้านนู้นเนาะ
แล้วก็ผู้ที่มาใช้บริการนะคะที่รพสตที่เนี่ยก็สามารถมานั่งอ่านหนังสือรอได้
ค่ะ ค่ะ นั่งอ่านหนังสือรอช่วงรอตรวจกับคุณหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะใช่
ใช่รอตรวจกับคุณหมอนะ
ไปไม่ไปบ้านนี้ไม่ไปบ้านนู้นไง
ค่ะ คุณหมอเองคุณหมอรัฐเองก็
ไม่ได้ไป
รับบริการของเราเหมือนกันนะคุณหมอรัฐก็อ่านหนังสือชอบอ่านหนังสือเหมือนกันเลยแล้วก็คุณหมอรัฐก็ให้การสนับสนุนนะคะคุณหมอทุกๆท่านเลยแหละให้การสนับสนุนนะคะในการที่แบบว่าให้บริการนะคะบ้านหนังสือชุมชนตำบลบ้านร่อมนะคะ
ใช่ อ่านหนังสือเหมือนกันค่ะ
เราก็
นี่ค่ะแล้วก็ชอบ
ค่ะอันนี้เราก็จะมีกิจกรรมมาจัดเรื่อยๆนะแต่ว่า
ใช่มีจัดเรื่อยๆค่ะ
ใช่แต่ว่าวันนี้พอดีว่ามันเรามาจัดตรงนี้เช้าไปจัดตรงนู้นบ่ายก็เลยถือโอกาสไลฟ์ด้วยเก็บภาพไปด้วยเลยนะคะแต่ว่าเราก็มาจัดของเราเรื่อยๆอยู่แล้วเนอะ
ใช่ ใช่ เรื่อยๆค่ะเพราะว่ากิจกรรมที่บ้านร่อมเนี่ยเราจะมีอยู่ตลอดเวลาอย่างคราวที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเรามาเรื่องหนังสือ
ตามอีกก็ได้นะ
My Book กันเนาะ
My Book หนังสือในดวงใจนะคะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีสอนทำกระทงกับน้องๆโรงเรียน
น้องๆเราข้ามฝั่งถนนไป
ชุมชน
นิดนึงนะคะโย
ค่ะชุมชนวัดบ้านร่อมนะคะซึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็เป็นโรงเรียนที่เรามาทำเรื่องของข้าวต้มมัดใจ
ข้าวต้มมัดใจใช่ไหมคะเรื่องข้าวต้มมัดใจใช่ไหมคะแล้วก็ตอนเย็น
ใช่ ตอนนี้
เราจะไปไหนกันอีกคะโย
อ่า วัดวังแดงใต้ค่ะเป็นสถานที่มีสถานที่จัดงานวันลอยกระทง
ค่ะตอนเย็น ใช่ค่ะเราก็จะพาไปเยี่ยมชมที่วัดบางแดงใต้นะคะส่วนตรงที่เทศบาลตำบลท่าเรือก็เดี๋ยววันจริงเนาะเดี๋ยวเราก็จะพาไปชมสถานที่กันนะคะก็ตอนนี้นะคะไฮไลท์นะคะโยก็คือตรงสะพานจักรีอะค่ะเขาติดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะทางเทศบาลนะคะต้องขอบคุณทางเทศบาลขอบคุณผอ.เต้ยขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยเนาะก็คือแบบว่าติดไฟนะคะเอ้ยสวยงามเลยนะไปถ่ายรูปกันได้เลยเนาะโยเนาะ
จะเป็นพรุ่งนี้ ค่ะ เห็นมีคนถ่ายรูปลงในเพจ
ค่ะ ในเพจนะคะสวยมากๆเลยทุกคนก็แบบว่าสามารถไปเช็คอินได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีงาน ท่าเรือ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่มีงานในเนี้ยค่ะเขาเรียกอะไรนะ
อะไรนะ ถนนคนเดินเนี่ยแหละใช่ไหมมันก็จะเป็นถนนแห่งวัฒนธรรมนะคะเพราะว่าตลาดของเราอะค่ะที่จัดงานอะอายุเกือบ100 ปีแล้วนะเป็นตลาดเก่าเนาะใช่ค่ะแล้วก็เราก็จะมีพื้นที่นะคะสำหรับร้านค้านะคะประมาณ200นะคะ200ร้านค้าเลยทีเดียวนะคะทุกท่านก็จะมีแบบสินค้าหลากหลายมีโอท็อปด้วยนะโยมสินค้าโอท็อปด้วยนะคะเพราะว่า อูก็ได้เข้าร่วมประชุมสภาเทศบาลมานะคะเราก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานละกันเนาะก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะคะโยเพราะว่าเที่ยวบ้านเราเนี่ยแหละเที่ยวท่าเรือบ้านเราเนี่ยแหละถ่ายภาพแล้วก็เช็คอินติดแฮชแท็กนะคะช่วยกันประชาสัมพันธ์เนาะ ลอยกระทงไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนก็เนี่ยกลับมาบ้านเราเนี่ยแหละเนาะโยเนาะ จัดงานแล้วก็ทุกที่เลยจัดงานได้แบบนี้ที่เห็นตรงบ้านรอบก็คือตรงท่าน้ำตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วนี่ของพวกเราเสร็จกันหมดแล้วหรือยังคะ เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวอูพา กล้องมาชมนะแล้วเดี๋ยวจะได้ถ่ายภาพนะคะ
เก่ง
<laughs>
เก่งแล้วเนี่ยแบบนี้ก็เหมือน
พาไปเดี๋ยวอูพาไปชมพาไปชมพาไปชม อะไรของโยคะโยเข้ายังคะของโยกำลังเข้าช่อนะคะคุณจิ๊บคะคุณกรุณาเตรียมตัวของคุณไว้ด้วยนะคะ ค่ะอันนี้ของพี่ธรค่ะไหนนะคะอันนี้แทรกเข้าไปได้แล้วใช่ไหมคะอันนี้ของคุณพี่คนสวยนะคะอันนี้จะกลิ่นหอมมากเลยนะคะเพราะว่าพี่เขาทำแล้วลือทำแล้วลือนะคะทำแล้วลือนี่ไม่ใช่ทำไม่สวยนะคะทุกคนเพื่อให้มีกลิ่นค่ะพี่เขาอยากได้กลิ่นของใบเตยนะคะอันนี้ก็สวยงามมากเลยค่ะทุกคนเก่งมากเลยนี่ก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยค่ะเก่งมากเลยค่ะอันนี้ก็สวยเห็นไหมคะสวยเหมือนคนทำเลยค่ะทุกคนดูสิคะดูสิคะและของครูจิ๊บค่ะของครูจิ๊บนี่ของครูจิ๊บของครูจิ๊บค่ะของครูพี่มาล่ะคะ
อ๋อพี่เป็นกำกำ
ของพี่มาเป็นกำกำ
เดี๋ยวพี่จะขยำ
อย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวพี่มาจะขยำอย่างนี้เลยนะคะอ๋อถ้าอย่างนั้นพี่โยรบกวนปิดไลฟ์หน่อยค่ะ
ค่ะก็วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมที่บ้านหนังสือชุมชนตำบลบ้านร่อมนะคะ
ค่ะ
ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเรียนรู้กันวันนี้เนาะก็วันนี้เป็นใบเตยนะอย่างที่เราบอก
ค่ะ ค่ะ
ตามเทศกาลวันนี้พรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะก็สามารถเอาไปประดับกระทงได้ด้วย
อืม ค่ะ เราก็ใช้วัสดุ
ใช่
จากธรรมชาติเนาะพี่โยเนาะค่ะ
ธรรมชาติเนาะ ก็สมควรแก่เวลาแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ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 
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ